ลองเดากันดูสิว่าเขาอยู่ตรงไหน <laughs> อ่ะลองดูสิ
ห้ามโทรนะแต่พี่หมอมีเบอร์เนี่ย
มีเบอร์มีเบอร์
แต่ไม่ให้โทร
แต่ห้ามโทรนะ
ไม่โทรไม่โทร
ถ้าไม่โทรเนี่ยพี่ว่าพี่จะเจอไหม
ต้องลุ้นว่ะ แต่ว่าน่าจะเจอเพราะว่าเมื่อกี้พี่กัดมารู้อยู่แล้วว่าว่าเขาวิ่งเส้นนู้นแหละ
เอา นี่คือเจ้ารถเข็น
ว่าช่วงนี้กิจการเป็นไง
อ่าที่นี่
ที่เป็นไอติมที่ดังที่สุดในนครปฐมผมบอกให้แล้วตำนานที่สุดด้วย
อือฮึ
เอาสักนิดนึง
ถ้าให้ผมเดานะเวลานี้นะเขากลับไปอยู่ที่เดิม
ไอ้หน้ากำแพงนั้นแหละ
ไอ้หน้าซอยนั่นแหละ
ตรงกำแพงเหรออ้าวเว้ยเฮ้ยเกิดอาการถกเถียงครับตอนนี้ครับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย บ่ายสาม
อ่า
เรามาดูกันว่าเราจะตามหาลุงดำเจอหรือไม่นะครับเซเลบจริงๆ
พี่หมอเลี้ยวเข้าไอ้ตรงซีรีส์ก็ได้ผ่านสักนิดนึง
เออแล้วแล้ว
ให้
ได้
จอดให้ผมสักชั่วโมงครึ่ง
ใจชื้นหน่อย
<laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปดูลุงดำในนั้นก่อน <laughs>
เอาให้ใจชื้น ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนลุงดำแวะเข้าไป
สักน้ำหนึ่ง
เออ ใช่ฮะ
ลง
เผื่อไปดูไอติมว่า <laughs> แข็งหรือยัง
รถอินนี่เมื่อก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลุงดำอยู่รถอินป่ะวะ
เฮ้ยคล้ายๆวันนั้น
เนี่ยที่พี่มาเล่นอันดามันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ชื่อร้านเดิมป่ะ
อันเดิมเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
ไหน
ไอติมวอล
อ๋อ
นะมีมุกมีมุก
ยังยังยัง
นี่อวยแล้วดูด <laughs> อวยแล้วดูด
กระเด้งเลยนะเมื่อกี้กระเด้งเลยนะ
<laughs> จอกหนอนใหญ่นะครับตอนนี้เราจะไม่เห็นทีท่าของ
ลุงดำอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยดูปิดท้ายนะแต่โกะยังรอ
ทำไมอ่ะ
อยู่ที่เดิมไอ้เหี้ยถ้าไปอยู่นี่สวยเลย
โหถ้าไม่อยู่แม่ง
ก็เสียหมาเลยอ่ะเสียหมาเมื่อกี้หมาในปั๊มอ่ะ
ถ้าไม่อยู่นี่แม่งโดนยำอีกแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าไม่เจอบริเวณนั้นเดี๋ยวผมห่อนให้ดูเลยสามโบะเลย
อ่า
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 ห้ามเปิดฝาถังไอติมเอง ลุงแม่งด่าเลย
ลองไหมพี่
เขาต้องเอาน้ำแข็งอัดเข้าไปในรถเข็นเขาอะเขาจะมาซื้อน้ำแข็งที่โรงแรมเวล อ่าเพื่ออัดน้ำแข็งแล้วโรยเกลือไงใส่เกลือ
อ๋อ อ่าให้มันละลายช้าหน่อย
แต่ไอติมลุงจะติดรสเค็มๆนิดๆเพราะว่าน้ำในเกลือไหลเข้าไปใน
อ่าไอติมโบราณอ่ะ
ซีนไม่ดีอีกแล้ว
<laughs> ขวาไปเจอเลยนะ
เปอะโป๊ะเลย
กูจออย่างเดียวเลย
เจอเลยนะ
ถ้าไม่เจอหอนเลยนะหอนเลยนะ
ถ้า
บรู
วอร์มคอหรือยังไอ้หนู อ้าวเอาน้ำเปล่ากินน้ำเปล่าก่อนไหมเผื่อหอนแล้วไม่ดัง
เจอป่ะ
ยังยังตึกบังอยู่
อุ้ย
ผมเห็นแล้วไม่อยู่
ไม่อยู่ว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หัวมุมนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
หัวหัวซ้ายอะหัวซ้าย
มั่ง
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ ไอ้สัตว์เอาเลย
โบ
เหาะ
โบ
โอ้ยหางเสียงสวย
สามพร
โบ
โอ้ เออหอมแบบทศพล <laughs> เออน้ำเสียงเอาละผมว่าต้องโทรแล้วแหละผมว่าต้องโทรแล้วผมว่าต้องโทรแล้ว
เชี่ย ดูวะ ศูนย์แปดสามเก้าสองสามห้าห้าสองสี่
คนพื้นที่ต้องโทรอะโทรได้
ใช่เฮ้ยลุงไม่รับเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวกดทิ้งด้วย
เฮ้ย
กดทิ้งด้วยลุงกดทิ้ง
ยังไงจาน
เหี้ยน่ากลัวเดี๋ยว ลุงดำครับลุงดำค่ะเข็นอยู่ตรงไหนอะครับ ตอน อู่เฟียสอู่เฟียสศิลปากรเหรอซอยเสือดุเหรอ ตรงลักซอใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายป่ะ เลยเลยซอยเสือดุไปไหมอู่เฟียสอ่ะ
อ๋อซอยชยาทิพย์เปล่า
หอชยาทิพย์หอชยาทิพย์
อยู่ตรงที่เราไปเมื่อกี้นะ
อ๋อลุงอยู่ในซอยหรือว่าอยู่ตรงไหนริมถนนเลยใช่ไหม
เหรอ ก็ห่อนไปแล้วไงเอาอะไรอีก
อ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวขับไปเลยครับลุงโอเคโอ้ยดีลุงรับโทรศัพท์
ที่เห็นกดทิ้งไประเบิดเลยนะ
เหลือเลย
ใกล้ๆนี้แบบลงไปอยู่ใกล้ๆนี้เหรอ
ใกล้ๆนี้ใกล้ๆนี้อยู่แยก ลุงมาแล้
นี่ไง
ว
นี่ไง
ลุงมาแล้วลุงเอ้ยลุงบอกมึงแล้ว
นี่ไง
เขาจำพี่ได้อยู่นะ
จำได้
โคตรเอา ลมไม่เย็นดีว่ะ โอ้ย
ถ่ายตรงนู้นเลย ลุงออเดิร์ฟกันเลย ถั่วดำ
โอ้โหแล้วมีสองสามสาม
ออเดิร์ฟ
เฮ้ยอย่างนี้ใช่นะ
ชั้นดูดิ ดูเลย
ถั่วดำก่อนเลยเดี๋ยวค่อยนับไม้นะลุง
ไม่เป็นไรกะทิครับ
ขอทำไม้เอาไหมอ่ะ
กะทิ
นับไม้เอา
ครั้งแรกผมควรกินอะไรก่อนผมควรกินอะไรดี
เอ่อ ถั่วดำกะทิเผือกอะไรก็ได้ซัดมาก่อนเดี๋ยวโอเลี้ยงปิดท้าย
อ่ะได้ท่านผมขอเอาโขดดำมาก่อนโขดดำมาก่อนโขดดำมาก่อน
อีกแท่งผมเอากะทิ
โขดดำมาก่อน
และขอถือ
เป้าหมายเราคนละสามไม้อะ
อะไร
เอา
สามสี่ไม้
เอาเลยตามสบาย
ครับ แล้วเป็นไม้ไผ่นะไม้ไผ่นะ
ไม้ไผ่ลวก
ไม้ลวกนะ
ไม้ไผ่นะ
ลุง เขาอยากรู้ว่ากี่ปีแล้วลุงขายอ่ะเพราะว่าผมเกิดผมก็เห็นลุงขายแล้วอ่ะ
ฮะ เอาประมาณห้าสิบปี
เอาประมาณนะแค่ประมาณนะ
เอาประมาณห้าสิบปี
เอาประมาณไปก่อนไอ้หนูไม่ต้องลึก
แล้วลุงก็เดินเงี้ยไปเรื่อยๆล่ะ
อ่าเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยไป ไปที่จุดหมายปลายทางที่เราเคยเดินอ่ะ
แล้วแล้วอีก
เออ
แล้ว
นานไหมก่อนลุงจะไปถึงกำแพงนั่นนะกำแพงข้างโรงเรียนนะ
รู้ป่ะเขามาจากกรุงเทพรอบนึงลุงไม่ไปรอที่กำแพงอ่ะ
เออ อ่าอ่า
ที่ท้องสวนอ่ะแล้วลุงไม่ได้ขายอ่ะ
อ่านั้นนั้นนั้นลูกสาววันนั้นมันมันหยุดพอดีหยุดหยุดทำของใหม่ใช่ไหม
อืม
แล้วหยุดก็พอดีไม่เจอไง
แจ็คพอต
เออ
แจ็คพอต
เราลองถ้าว่าวันไหนไม่หยุดเนี้ยเจอลองถ้าหยุดนะไม่เจอเบอร์โทรศัพท์ก็เขียนไว้ข้างๆรถเนี่ย
อืม อ๋อ
แล้วลุงมีกี่รสเนี่ยกี่รสชาติ
เฮ้ย
มีมีแค่ห้ารถ
มันมีอันหนึ่งเว้ยที่ที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นเนี่ย
หน้ารถนี่ไงนี่ไงนี่
อ่า
ข้าวเหนียวดำว่ะ
โอเลี้ยงถั่วดำ
ข้าวเหนียวดำเคยกิน
เหนียวดำกะทิเผือก
โอ้ข้าวเหนียวดำเนี่ยถ้าไม่เก่าจริงอ่ะ เราไม่ได้กินแล้วนะ
อืม
ข้าวเหนียวดำอ่ะ
อ่า
อาหารกินคุ้มคุ้มกับการรอไหม
ผมว่าพอเลย
ลูกพี่แดงบอกอ๋อ
บอก
รู้
ลูกพี่แดงผมอะลูกชายคนเล็ก
อ่า อ่า อ่าผมก็เลยรู้จักเลยอ่า
พี่นะ อืม
รู้
เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ
อ่า
อ๋อเพื่อนพ่อเหรออันนี้
อ่า
สมัยก่อนอะลุงไอติมอะมันไม่ได้เป็นทรงนี้นะ
อ่าไม่ใช่
มันเป็นทรงแบน
ก็ก็ผมป่วยเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดตีบหยุดไปสิบปีมันก็เลยพัง
ตอนผมเด็กๆอะ อ๋อไอไอบล็อกนั้นใช่ป่ะโม
อ่าบล็อกพังพังแล้วนี่มาทำใหม่
เมื่อก่อนมันไม่ใช่ทรงนี้
มันเป็นแบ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 น
กิฟ มันจะแบน
เหรอ
แบนแบนแล้วไม้ก็จะแบน
แบนแบนแบน แบน
อ๋อ
ลุงผมต่อข้าวเหนียวดำมาเลยข้าวเหนียวดำให้ผมเลยไม้
วางครับต่อมา
แล้วใครอย่ามาเปิดไอ้นี่มั่วซั่วนะไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะลงห้ามเปิดห้ามยุ่ง
พังเลยนะ
ห้ามเปิด
ครับ
ห้ามมาเปิดเองฮะลุง
ห้ามเปิดห้ามเปิด เพราะว่าเวลาเขาเปิดเนี่ยเขาไม่รู้อะไรเขาหยิบขึ้นหยิบลงแล้วบางทีไม้
อ๋อมันไปปนรถกัน
อ๋อแม่งมั่ว
เอา เออมั่วมั่วหยิบมั่วไงหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ปล่อยหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย
วันยังขายกี่ไม้
แล้วถือไง
นี่ลองถ้าผมขายเฉพาะลองผมก็หกหก หกร้อยไม้
ไงอ่ะ
งงอ่ะ
ไงอ่ะ
วันเดียว
วันเดียว
ถึงจะสะดุ้ง
ตอนนี้อากาศ
ลุง
เฮือก
อากาศตอนนี้มันหนาวเลยมันก็เลยลดลงลง
ถ้าหน้าร้อนพริกๆอ่ะ
อ่าหน้าร้อนตอนหน้าร้อนมาถึงนี่เกือบหมดแล้ว
อุ้ย
เออขายตีหกร้อยไม้
ผมนึกว่าห้าหกสิบไม้แล้ว
ในใจอ่ะ ตักเอาไว้ไงลุงตอบแม่ประมาณร้อยห้าสิบไม้สองร้อย
เอาอีกลุงลุงเผือกเผือก
เดี๋ยวก็เย็นเย็นอยู่
ข้าวเหนียวดำมันได้
ได้มั้ย เผือกเผือกแล้วเปลี่ยนโดสแล้ว
แต่ถั่วดำมันน่าจะอร่อย
เปลี่ยนโดสแล้ว
โอ้ดำมันอร่อยว่ะ มันจะมีความแบบ ไม่หวานเหมือนไอติมนมนะ
อืมเราเคยทำรายการเรื่องรถใช่ป่ะ แล้วเรามาตามหาว่ารถอะ ที่คลาสสิกสำหรับขายไอติมอะต้องรถลุงอย่างเงี้ยดูเดี๋ยว
อ่า
เห็นไหม
อืม
อุ้ย
พอจำพอจำได้เมื่อก่อน
เหี้ย
โอ้โห เฮียบางกอกเซียก้าไม่ทำไม่ทำรถลุงเขาพังทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่
โอ้โหจอมทำลายข้าวของ
ไอ้เหี้ยสะดุ้งหลงเลยสัตว์เมื่อกี้
เออ เป็นเป็นไม้อัดเป็นไม้อัดเฉยๆไม้เป็นไม้ตัวถังก็ไม้นะไม้
เนี่ยเนี่ย ดูสภาพ
หรอ
เออ
แต่อันนี้ดั้งเดิมเลยนะลุงใช่ป่ะ
ไม่ไม่ดั้งเดิมมี
อันนี้อ๋ออันนี้ก็ผ่านเวลามาแล้ว
ไอ้ไอ้นี่ แถวเยาวราชเขาให้มา
อืม
อ๋อ
แถวเยาวราชที่เขาเข็นขายของให้มา
อ่า
ครับผม
แล้วเขาให้มาแล้วผมก็มาสวมมาว่าอันนี้สวมใส่แล้วผมไปตัดออกนะตัดข้างหน้านี่ออกเป็นไม้กระดานตัดออก
โอ้สายโมเหมือนพี่โดมเลยเนี่ย
พันต้อม
เขาต้อนเหมือนกันนี่
เอาดูเดี๋ยวเนี่ยเชือกเขาเก่าอยู่แล้วอีฟดึงขาดเลยเลย
ดึงขาดเลย เลี้ยงเป็นเชือกกูนึกว่าเหล็กหัก
ดู
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมขอค่าซ่อมลดลงหน่อยนะเอาประมูลเลยดูป้ายครับป้ายแท้นะครับผมเป็น
แล้ว
Made in Thailand ตะเข็บเดี่ยวนะครับ
เสื้อวินเทจ
เซเว่นเดท
ลุงเอาเผือกเผือก
เซเว่นเดท ต่อกะทิอ่ะ
เย็นฟัน
อ่าแบบนี้นะ
เนี่ยตั้งแต่ไล่มากับหมอโดมเนี่ย ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ อี พี แรกนะ แล้วมาปิดอันนี้นะผมบอกเลยคุณต้องตามทุกอัน
ใช่ไหม
คลาสสิก
สมัยก่อนอะลุงมันหายไปรสชาติหนึ่งเพราะผมกินตั้งแต่เด็กชาดำเย็น
อ่ามันไม่มันมันวางกับกะทิไอ้วางกับไอ้โอเลี้ยงไม่ได้เพราะว่ามันจะคล้ายๆกันหยิบผิดหยิบถูก
อ๋อ
อ๋อ ลุงก็เลยตัดแม่งออกไปอันเลยแล้วกัน
แล้วตัดออกไป
ตัดออกไป item หนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งหยิบไปถูกรำคาญเลยเหี้ยหยิบเอาออกแม่งอันหนึ่ง
เออมันรำคาญเพราะว่าพอจะส่งถามเฮ้ยไม่ใช่เลยเข้าไปใหม่อย่างเงี้ย
limit limit ที่ผมต้องกินกี่ไม้ดีผมเล่นไปสองนะ
ไม่เป็นไรกี่ไม้ก็
ครบ
กะทิกะทิครับกะทิ
กินนะ
ต้องครบ
คุณต้องครบเลยเหรอเอาเอาเผือกมาต่อเลยครับลุงเผือก
อืม
กินได้เลยครับ
เผือกฮะ เอาเผือกล้วงลึกหน่อย ผมจำได้ว่าไอติมตอนเด็กๆผมเนี่ยคือมันจะปิดสองชั้นเนี่ย
ครับ
เหรอ
ไม่ใช่ไม่เหมือนคนละแบบ
อ่า
หืม กะทิ
เผือกอ่ะอันนี้
กะทิ กะทิโคตรเดือดเฮ้ยกะทิอร่อย
อร่อยมาก
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
อร่อยว่ะ
คือกะทิอะแม่งจะมีความแบบครีมมี่นิ่มๆนิดๆเฮ้ยเฮียกะทิอร่อยกะทิอร่อย
อ่า
ผมอยากให้คุณลองเผือกว่ะ
เปลือก
เพราะว่า
หรอ
มันหนาแน่นหน่อยเปลือกก็แจ๋ว
เผือกอ่ะ เหมือนมึงกัดเผือกเลย
หรอ
มันไม่ใช่แค่กลิ่นนะ
แล้วถ้าคนมานครปฐมนะครับอยากกินของหวานคลาสสิกนะคุณอย่าขับรถเพื่อตามหาโทรเลยฮะ
แบบเรา
คุณอย่าขับรถเพื่อตามหาลุงนี่ครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สาม ห้า ห้า สอง สี่ถ้าขับนะทั้งวันพักก็ไม่ได้ว่าหรอกเชื่อหัว
ตั้งแต่คนวันที่
ขาวแบบ
ไอ้กะทิ
เนี่ย นะ
อากาศมันเย็น
คือลุงเตรียมมาหกร้อยไม้หรือว่าเกินกว่านั้น
ก็เราเราหกร้อยความความไม้นะแต่
ไม่เพราะตอนนี้ลุงให้ลูกสาวหกร้อยไหมเพราะลุงนะจะมีของลูกสาวอีกนะ
เฉพาะเฉพาะลง เรามาเดี๋ยวเมียรู้ผมไม่นะ
ขายได้เยอะเดี๋ยวเมียรู้ว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวอมไม่ได้
อ่า
บอกหน่อยได้ไหมว่าลุงซ่อนเงินไว้ใต้เสื้อหรือเปล่าลองดู <laughs> ไม่มีไม่มี confirm ก่อนไม่มี
ไม่ว่ารสอะไรก็แล้วแต่เราต้องปิดด้วยโอเลี้ยงใช่ไหม
โนเลี้ยง
เอาเลย
ไม่โอเลี้ยงไอติมอ่ะไม่ค่อยเคยเห็น
ถูก
น้อยน้อยถึงน้อยมากจริงๆ
เดี๋ยวจะได้รู้ถึงความเข้มข้น
โหแต่ว่าพลาดไม่ได้เลยนะคือกะทิหกร้อยไม้เนี่ยถ้าขายหมดผมคิดดูไม้สิบบาทหกพันนะ ไอ้เหี้ยหกพันนะเฮ้ยลูกค้ามาแล้วเนี่ย เมื่อกี้ใจโกะบอกว่าถ้ามาที่เนี่ย ต้องกินอย่างน้อยสองสามอันมึงเวอร์ป่ะวะไอ้เหี้ยนี่
บ้าไปแล้ว
นี่จะขึ้นอันสามเนี่ย
ครับไม่เป็นไรครับ
ผมสามไม้หมดไปแล้ว สามไปแล้ว
เอางี้ผมขอเผือกเผือก
ครับ
ข้อควรระวังต้องหมุนไม้ให้ดีนะ
ไม่งั้นแม่งตก
เพราะจังหวะช่วงแบบเนี้ยถ้าเราพลิกปั๊บแม่งหล่น
ปุ๊บหลุดล่วงเลย
ไม่งั้นแม่งร่วง
ก็ค่อยๆแบบ
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยประคอง
ค่อยๆประคองหน่อย
ประคองประคอง
ค่อยๆประคองหน่อยจานเอาละผมขึ้นเผือกกันนะนี่ผมขึ้นเผือกกันนะ
แล้ว
เอา
นี่เลย
เราเลี้ยงอ่ะ
รอเลี้ยง
ก็ก่อนเลยนะนั่ง
โอ้โห ไอ้เหี้ยลมก็ตีจังเลยครับ
อ่าอ่า
พี่อ้นเอาหรือยังครับพี่อ้น
เฮ้ยร่วน
พี่หมอด้วยป่ะ
เอา
โอเลี้ยงอ่ะ
โอเลี้ยง
ด้วยครับ
โอเลี้ยง
อืม
อันนี้คือตำนานของที่นี่ใช่ไหมพี่
ดู อ่าโอ้โหนี่
อ่ะพี่หมอก่อนเลย
นี่
อุ้ยมันดำปีเลย
ทีเด็ดทีเด็ด
ผมว่า
ที่ ที่สุด the best ของผมนะ
วันนี้คุณต้องรีบกินไอ้
อันนี้
รีบรีบรีบใหญ่เลย
เหี้ยนี่เลย ไอ้เหี้ยคุณต้องกินรีบ กินนี่นะ
the best
เนี่ยครับพอเผือกอะมันจะรู้สึกเหมือนเราเคี้ยวเผือกเลย
อืม
หืม
เออว่ะ ใช่ปกติเผือกอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นเผือกเว้ยแล้วก็หวานหวาน
โอ้ย
เป็นไงโอเลี้ยงเป็นไง
คุณว่าเผือกคุณว่าเผือกเข้มไหมเดี๋ยวคุณรอโอเลี้ยงดีกว่า
โอเลี้ยงไปลุง
ไอ้โกอะไร
โอเลี้ยงดิครับ
นี่ยังตกอ่อนนะของท่านจงแก่นะกลางคืนเอาไม่หลับ
ถึงว่า
ก็คือนอนไม่หลับก็ต้องแก่นะ
แม่งแรงนี่แรงกึบเลยอะ
มัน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 แรงเกิน
อ๋อ
แรง
อ๋ออันนี้ลุงก็ชงสดเองเลยใช่ป่ะ
อ่าโรงเรียนผัดไทยอ่ะ
อ่า
เออเขากินไปพวกผู้หญิงนะกินไปกินไปกินไปกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเขาบอกเลยต้องหยุดกิน
อืมหัวปลุกเกิน
เดี๋ยวรางวัล
บอกนอนไม่ค่อยหลับมันแรงก็
ลุง ลุงลุงบอกผู้หญิงมาซื้อสาม
อืม
สามสี่ไม้กินหมดนอนไม่หลับไปทั้งคืนนะ
ตอนเด็กๆตังเราน้อยใช่ป่ะลุง
ครับครับ
กินอ่ะ ต้องทำไงรู้ป่ะแทนที่จะกัดนะดูดก่อน
ดูดไปเรื่อย
ขอดื่มด่ำดื่มด่ำ
ดูดไปเรื่อย
นี่ก็มีคนมาจองแล้วนะ
กี่ไม้ฮะ
สามร้อยไม้
สามร้อย
โอ้ย
วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวา
อ่า
โอ้โห
ออกรับอีเวนต์ด้วยอีเวนต์
อ๋อบอกอ๋ออีเวนต์เหรอเนี่ย
อ่า
นอกจากลุงกับลูกก็มีมีไหม
ไม่มีอ่ะ
แบบนี้โบราณ
ไม่มี
ไม่
ไม่มีแล้ว
แฟรนไชส์อ่ะเคยมาขอซื้อบอก
ขอเป็นชายมาขอซื้อลุง
เออ บอกไม่ขาย
ไม่ขายด้วยเป็นไง
ผมบอกว่าลองถ้าคุณทำเป็นคุณทำไปเลยผมไม่ห่วงหรอกแต่นี่จะเอาผมขอขายคุณปุ๊บเดี๋ยวคุณไปจดลิขสิทธิ์เนี่ยผมขายไม่ได้คุณหาว่าผมไปลอกเลียนคุณ
อ๋อ
คุณไปเรียกค่าเสียหายอีกใช่ไหม
อืม
อ่า
เออเนี่ยหัวมันต้องทันกันรู้ป่ะ คุณคุณคุณทำเป็นคุณทำไปเลยทีนี้เขาบางคนก็บอกเฮ้ยทำไมไม่ขายผมไม่ขายไม่เอาเพราะว่าไว้ลูกหลานเราขายต่อ
อืม
ครับแล้วอย่างนี้คือลุงปรุงตั้งแต่กี่โมงแบบเริ่มทำอ่ะ
อ่าผมผสมตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า
หกโมงเช้า
มากี่โมง
แล้วประมาณเจ็ดโมงเช้านี่ลูกสาวไปซื้อมะพร้าวกลับมาผมก็ผสมเลย
อ๋อ
ผสมผสม
อ๋อ
ทุก
ผสม
ทุกรสชาติจะมีมะพร้าวอยู่ด้วยเหรอ
อ่ามันมีมะพร้าว ผสมมาไอ้กะทิมะพร้าวเนี่ยผสมเสร็จแล้วน้ำตาลใส่มะพร้าวใส่เราไปตั้งเตาให้มันสุกได้ไม่เสีย
อืม
อื
อืม
ม
ตั้งเตา
เร่งรอบจะเอาเลี้ยงเร่งรอบ
อ่า
เร่งรอบเร่งรอบ เร่งรอบ
ไอ้เหี้ย แล้วเร่งก็ไม่รู้เร่งไงแล้วเหงือกแม่งพังไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เย็นฟันใช่ไหมคุณลืมรสชาติทุกอย่างเอาไปก่อนนะแล้วเตรียมลิ้นเคลียร์ลิ้นเลยนะ
อืมเจียลิ้น
ได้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 
โอเลี้ยงไม้นะครับส่งเลยฮะลุง
อเมริกาโน่ทั้งนั้นอะ
ใช่ไหม
เอาละครับเราจะมาปิดท้ายด้วยอเมริกาโน่ เอาละครับลง
กินไปแล้ว
<laughs> กินไปแล้ว
ไอ้ว่าโอเลี้ยงมา
พอแล้วลุง
โอเลี้ยงโอเลี้ยงให้
เบิ้ลเลยเหรอโอ้ย
อืมดี
สายแข็งว่ะ
เดี๋ยวก็ขับสิบล้อออกนอกโลก
สายแข็ง
แต่นี่ยังตัวอ่อนนะ
อ่า
เฮ้ย
ธรรมดาบอลหนึ่งทีเคยกินสูงแม็กซิมัมสุดห้าไม้
เฉพาะโอเลี้ยงเหรอ
โอเลี้ยงอย่างเดียว
ที่บ้านเขาอ่ะซื้อเตาเลี้ยงอย่างเดียว
เหรอ
นะนี่ลุงก็รู้ที่บ้านซื้อติดตู้เย็นตลอด
อ๋อ
อือหือบอระเพ็ด
ก็กูบอกแล้วเคลียร์ลิ้นให้ดีแม่งปัดเลยนะ
เค็มป่ะ
เข้มจริง
รสชาติเหมือนแล้วโมคาพอตไม่ใส่นมอ่ะ
กูถึงว่าทำไมเจ้านั้นซื้อไปสี่ไม้นอนไม่หลับเลย กูว่าแล้วเมื่อกี้ตังหงิดใจเฮ้ยหรือว่าเขาแพ้กาแฟเปล่าวะอ๋อไปกูกูว่าแพ้ เฮ้ยโอเลี้ยงแม่งอร่อยจริงว่ะ
ใช่ป่ะ
เอาอีกไม้ไหมล่ะ
โอ้โห แล้วเมื่อเช้ากินกาแฟมาแล้วสองแก้วอย่างที่พี่บอกเลยแดกอะไรแดกไปก่อนเลยนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมาปิด
เดี๋ยวมาปิดที่นี่โอเลี้ยงเพราะถ้าเรากินไม้นี้เสร็จเนี่ยทุกอย่างจะล้างปากพอดีไป
ปิดตรงเนี้ย
คุณลุงปิดด้วยนี่ไหมหรือว่าปิดด้วยอะไร เห็นไหมปิด
นั่นแหละ
แน่
โอเลี้ยงไหนอ่ะ
นั่นแหละ
เป็นสูตรเป็นสูตรสำเร็จปิดด้วยโอเลี้ยง
ปิดโอเลี้ยง โอ้โหสุดยอดว่ะไม้สิบบาทนะครับผมแต่รสชาติแม่งได้ลมแต่ถ้าคนชอบกินกะทินะตายกะทิโคตรอร่อยวันนี้นะของผมนะสองรสชาติที่แบบสุดยอด
อืม
อ่า the best ให้อะไร
กะทิกับโอเลี้ยง
เฮ้ย
อ๋อ
ของผมอะไปที่กับเผือก
เผือกใช่ป่ะ
เผือกแม่งไม่เหมือนที่ไหน
คุณหมอ
โอเลี้ยง
ไอเดียไอเดียโอเลี้ยงแน่
โอเลี้ยงโอเลี้ยง ของของน้าของน้าเหนียวข้าวเหนียวกับ
เหนียว
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยเหรอ
ไอ้เหนียวก็ถั่วดำแล้วก็โอเลี้ยง
ข้าวเหนียวดาวโอเลี้ยงไงต้องมีโอเลี้ยงทุกคนใจโก
ๆสามอัน
กะทิแล้วก็กะทิกะทิครับ
ไอ้นี่กะทิอย่างเดียว
<laughs>
กินอันนี้แล้วสะดวกสบายมากเลยอะ
โอ้ยเคิร์มอ่ะมุกเคิร์ม
ลุงให้
อะไรอะ ขายกี่โมงสิบหกนาฬิกาแล้วครับ
<laughs> ไม่ใช่
เมื่อไหร่จะไปอ่ะ
ว่าลุงขายตอนเช้า <laughs> สี่คนเล่นไปสิบเจ็ดไม้อ่ะคนละคนเอ้ยใครเล่นไปห้าไม้วะ
พี่
<laughs> ที่แรกตบไปคนละสี่
พี่เล่นห้าเลยเหรอ
พี่โดมเล่นไปห้าไม้เลย
อ่าไม้อ่ะ
เราย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าจะตามหาลุงนะครับไม่สมควรแต่การฟุกไม่สมควรต่อการตามหาทั้งสิ้นนะครับผม
เนี่ยแล้ว
อย่าใช้ดวงอย่าใช้อะไรนั้นใช้
เบอร์โทร
โทรศัพท์โทรครับ
เบอร์เบอร์โทรดีกว่า
ลุงมีเชือกว่ะเดี๋ยวผูกให้ก่อนวะ
มันไม่เป็นไร
วันนี้ขอบคุณ
พี่หมอ
หมอมาก
ลุง
ครับ
ที่ลาก
ครับ
ขอบคุณลุงด้วย
ที่ลากกันมาสามสี่ปี
ครับครับทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณลุงดำมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับลุง
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีคนตามมากินไม่ไหวไม่ไหวสี่ห้าคนเชื่อไหม
เอา
<laughs> โอเคโอเค
โอ้ยแต่ คนละสี่ไม้ก็ยี่สิบไม้อะอยู่ได้แล้ว
อ่า
ไม่แจกฟรีก็ไม่เอา
ลุงวันนั้น
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ลุง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอุดหนุนครับ
นะมาหนุนลุงตั้งใจมาเลย
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
มาจากกรุงเทพเลยครับ
เดี๋ยวสักแบบว่าเดือนสองเดือนเนี่ยผมขอมาใหม่ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวว่ามาใหม่
มาใหม่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
อีกเดือนสองเดือน
แล้วเอาอะไร
พามาเจอสงครามข้าวมันไก่
เออสงครามข้าวมันไก่อันเนี้ยน่าสน
เออ
สงครามข้าวมันไก่
ได้ไหม
มันมีทั้งหมดกี่ร้านนะเกินไหมสามร้าน
สาม
รอบหน้านะ
ต้องได้
อีกอีกทีพี่ขอโทษ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณใจโกรธด้วยนะ
ครับ
ครับ
ใจโกรธด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ทำช่องนะยังนะทำยัง
ชื่อ จะกันเลยกันทำ เขาเห็นบางกอกเซก้าไงเริ่มถ่ายแล้ว
ถ่ายไปแล้วเริ่มถ่าย เริ่มถ่ายไปแล้วเริ่ม
มามา
อ่าชื่อชื่อช่องเอ่อเจโกะจ้าทิงจา
ถ่ายไปแล้ว เออ
แอนหมอหมาทิ้งน้องหน่อย
โอ
โอ้เชี่ยชื่อจะยาวไปไหน
้ย สามสิบวิยังอ่านชื่อช่องอยู่เลย
สาม
ไอ้เหี้ยครึ่งคลิปแล้วยังคนแม่งยังจำชื่อช่องไม่ได้ ไม่และไอ้นี่ต้องแต่งตัวเป็นฤาษีทุกอันเลยแล้วก็เต้นอย่างเงี้ย จะจริงจ้าจะจริงจ้า
นี่นี่แพ็กเกจไหมขอดูแพ็กเกจหน่อย
อ๋อนี่ไง อ๋อลุงเขาจะห่อหนังสือพิมพ์
นี่
อย่างนี้แล้วไม่ไม่ละลาย
ให้
อ๋อ
นี่
แบบไม่ละลาย
นี่
ขี่ไปถึงองค์พานน้ำโจ๊ก
และ นี่เต็มแห่งความรู้เนี่ยกินไปอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยไม่รู้ปีไหนอ่านอ่านไปเถอะ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าแล้ว
ไปไปไป
เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับผมไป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 ลุงขอบคุณมากครับ
ลุงขอบคุณครับ
ครับ
ป่าลุงมาแล้วสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
มีอะไรจะบอก
YouTube YouTube ครับ
พี่ๆบางกอกเซก้าหน่อย
ไป
ครับ
แล้วโอ้ย
ไปครับไปครับ
โอ้ถ่ายแล้วได้ครับอ่ะ รักรักกล้อง